น่ารัก เฮ้ยพี่ Bennett เอางี้โฟนคิดออกแล้วพี่ Bennett ทายดีกว่าว่าเจ้าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเขาชื่อต้นว่าอะไร เอ้ยกวนเหรอพี่ Bennett โดนแน่ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะพี่ Bennett เย้เย้เย้ เย้ พี่ Bennett ไม่ว่าล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คิวนะ อ่ะหนึ่งสองสาม ไปหนึ่งสองสาม สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะพี่ Bennett สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการของเรานะคะในช่วงเทศกาลของความรักอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เอ้างงอะไรล่ะพี่ Bennett ก็ช่วงนี้เทศกาลวันสงกรานต์ก็เป็นช่วงที่คนไทยแสดงความรักกับคนในครอบครัวไงคะพี่ Bennett อ่ะเข้าใจยังโอเคนะ แล้ววันนี้ค่ะโฟนมีไอเดียดีๆในการเลือกซื้อของขวัญไปมอบให้กับผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่เรารักผู้ใหญ่ที่เราเคารพหรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรารับรองค่ะว่าผู้ใหญ่ต้องปลื้มแน่ๆแต่ไม่มีให้พี่ Bennett นะ โอเคปะไปดูกันเลย ว้าวแล้วไอเดียดีๆของเราก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วค่ะคุณผู้ชม ของขวัญชิ้นแรกที่เราควรเลือกให้กับผู้ใหญ่นะคะก็จะต้องเป็นของที่แสดงถึงความห่วงใยและใส่ใจในสุขภาพพี่ Bennett รู้ไหมว่าเป็นของชิ้นไหน อันไหนอันไหนอันไหนติ๊กตอกติ๊กตอกไหนเร็วเร็วเร็ว อันนี้เหรอโอ้โหพี่ Bennett เก่งมากแต่เอ ตอนนี้มันเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์อืมถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยโฟนเอาของมาใช่ไหมแล้วให้พี่ Bennett อะทายของที่โฟนกำลังจะนำเสนอแต่ถ้าพี่ Bennett ทายผิดโดนปะแป้งแน่ๆถ้าทายถูกเดี๋ยวโฟนจะมีของรางวัลให้พี่ Bennett เองค่ะเอาเปล่า เอ้ย และสิ่งดีๆเพื่อสุขภาพที่โฟนอยากจะนำเสนอเป็นชิ้นแรกนี่เลยค่ะ เครื่องดื่มข้าวกล้องชนิดผงตาบ้านบริสุทธิ์ใจธรรมจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมเครื่องดื่มจมูกข้าวอินทรีย์ที่ไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สารเคมีเป็น Mommy Special Blend สูตรพิเศษเลยนะพี่ Bennett ที่คุณแม่สุคงคาเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาคิดค้นขึ้นมาเองและที่สำคัญรับรองค่ะว่าดีต่อสุขภาพแน่ๆเริ่มแรกเนี่ยคุณแม่เขาทำขึ้นมาเองแล้วก็ทานเองก่อนพอรู้สึกว่ามันได้ผลกระปรี้กระเปร่าสดใสขึ้นเนี่ยเดินเหินไปไหนได้สะดวกคุณแม่เขาก็เลยอยากจะแบ่งปันผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ค่ะให้ทุกคนได้ทานโหยพี่ Bennett คุณแม่เขาเจ๋งสุดยอดไปเลยเนาะตัวเองทานแล้วรู้สึกดีเนี่ยก็ยังจะแบ่งปันผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนด้วยค่ะฮะพี่ Bennett มาทายกันดีกว่าว่าคุณแม่สุคงคาอายุเท่าไหร่แล้วติ๊กตอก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 เท่าไหร่คะ ผิดไว้ผิดไว้ เฉลยเลยนะคะคุณผู้ชม คุณแม่สุคงคะอายุ เจ็ดสิบหก ปีแล้วค่ะทายผิดแบบนี้ พี่ Bennett โดนปะแป้งแน่ๆโดนแน่ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะพี่ Bennett เย้ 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 เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพทำทานง่าย หอมกลิ่นข้าวละมุนสุดๆเลยอะเหมาะสำหรับมอบให้ผู้ใหญ่ที่เรารัก รีบหาซื้อตามช่องทางที่ให้ไว้นี้ได้เลยนะคะ เย้ และของขวัญที่น่ารักชิ้นต่อไปที่จะมอบให้กับผู้ใหญ่ นอกจากเป็นโฟนแล้วเนี่ยก็ต้องเป็น นี่ชิ้นต่อไปค่ะคุณผู้ชม ต้นไม้ในกระถางใบเก๋จากร้านซีเมนตาจังหวัดชลบุรี หอยเจ้าของร้านนี้นะคะคุณผู้ชมเขาไอเดียดีมากเลยพี่ Bennett รู้ไหมว่าเขาเริ่มจากการขายกระถางก่อนค่ะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปเลือก mix and match เจ้าใบไม้เจ้าต้นไม้เนี่ยที่มันเข้ากับกระถางดูสิคะคุณผู้ชมอย่างต้นไม้ต้นนี้เนี่ยด้วยความใบเอยความกระถางเอยคู่สีเขา mix and match มากเลยไอเดียดีมากๆเลยอ่ะพี่ Bennett น่ารัก เฮ้ยพี่ Bennett เอางี้โฟนคิดออกแล้วพี่ Bennett ทายดีกว่าว่าเจ้าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเขาชื่อต้นว่าอะไรรู้ป่ะ เอให้ทายสามครั้งสามครั้ง เอ้ยกวนเหรอพี่ Bennett นี่ นี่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 ตอบผิดอีกแล้ว เอาอีกไหมเอาอีกไหม พอแล้วเหรอทีหลังอย่าตอบกวนแบบนี้อีกนะ เจ้านอนน่ารักต้นนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาชื่อว่าเปเปอร์หยกค่ะไม่ใช่สาวน้อยปะแป้งนะพี่ Bennett แต่ว่าคนที่โดนปะแป้งอ่ะก็คือพี่ Bennett ไงตอบผิดด้วยวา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 ยที่ร้านนี้ยังมีต้นไม้กับกระถางสวยๆให้เลือกอีกหลากหลายเลยนะคะเข้าไปเลือกซื้อกันได้ตาม ไอ จี ที่ให้ไว้นี่เลยโฟนมั่นใจว่าให้ผู้ใหญ่ไปท่านต้องชอบแน่ๆเพราะจะวางมุมไหนก็สวยแถมช่วยฟอกอากาศด้วยค่ะและชิ้นต่อไปโฟนรับรองนะคะว่าต้องถูกใจคุณพ่อคุณอาคุณน้าคุณลุงคุณปู่คุณตาปู่ทวดตาทวดปู่เทียดตาเทียด โอ้ย นี่แหละค่ะคุณผู้ชมผ้าขาวม้านะคะมีประโยชน์เยอะมากๆและอยู่คู่กับชายไทยมาตั้งแต่โบราณโบราณเลยค่ะเขานิยมเอาไว้พันที่เอวนะคะหรือว่าเราเรียกกันว่าผ้าเคียนเอวค่ะแต่พี่ Bennett รู้ไหมว่าเขาจะเอาไปใช้ทำอะไรได้อีกตอบมาสามข้อสามข้อให้แก้ตัว โอ้ยรอบนี้พี่ Bennett ทายถูกหมดเลยอะอดปะแป้งพี่ Bennett เลยอะค่ะคุณผู้ชมแต่ทายถูกอย่างนี้โฟนทำตามสัญญาแน่นอนนี่เลยพี่ Bennett เอารางวัลไปเลยแต่คุณผู้ชมคะนี่เลยนะคะโฟนจะกางให้คุณผู้ชมดูว่าผ้าขาวม้าจากร้านนี้เนี่ยนี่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 เดี๋ยวกางให้ดูเลย เอ้าคุณผู้ชมหายไปไหนแล้วล่ะเฮ้ไปไหนแล้วล่ะเฮ้ นี่ผืนใหญ่มากเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยเนื้อเขาก็นิ่มมากๆเลยมีลายให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมรับรองว่าถูกใจคุณพ่อคุณอาคุณน้าคุณลุงคุณปู่คุณตาปู่ทวดตาทวดปู่เทียดตาเทียดอย่างแน่นอนเลยค่ะ ผ้าขาวม้าหมักโคลนของขวัญปีใหม่ไทยที่รับรองว่าผู้ใหญ่ต้องปลื้มแน่ๆดูได้จากพี่ Bennett เลยค่ะคุณผู้ชมรีบตามมาซื้อกันนะ ของขวัญชิ้นต่อไปที่เข้ากับองศาหน้าร้อนที่ฮอตสุดๆแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือนี่เลยนี่ พัดสานจากตลาดต้องชมเจ้าพระยาแลนด์จังหวัดชัยนาท พัดสานอันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นพัดที่เขาทำกันในวัดที่อำเภออินบุรีค่ะเอ๊แต่ว่าใครเป็นคนสานให้พี่ Bennett ทายดีกว่า เฮ้ยผิดหมดเลยอย่างนี้ก็ต้องโดนปะแป้งสิคะเยาวรุ่นมาเลยค่ะ นี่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 อุ้ยเอาข้างนี้มั่งดีกว่าเอาข้างนี้เอาข้างนี้หันมาหันมาหันมาอู้สนุกจังเลยแก้มเนี่ยเปียกชนะเดี๋ยวให้ให้พัดอันนี้นะคะพี่ Bennett เนนเป็นคนทำค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมเนนที่วัดไผ่ดำอำเภออินบุรีเป็นคนช่วยกันทำเพื่อหาเงินเข้าวัดแล้วก็หาเงินเรียนค่ะคุณผู้ชมแล้วชาวบ้านเนี่ยก็เลยนำมาต่อยอดค่ะทำเป็นลายสวยๆแบบนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านอีกด้วยแถมราคาไม่แพงนะพี่ Bennett สามสิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมอย่างนี้เนี่ยนะฝนเหมาไปแจกทั้งหมู่บ้านเลยใครผ่านไปหรือแวะเที่ยวเมืองชัยนาทก็สามารถหาซื้อได้ที่ป้าติ๋มจากสารตลาดต้องชมเจ้าพระยาแลนด์หรือสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยนะคะ เยาวรุ่นอย่างเราเนี่ยก็ชอบชานมไข่มุกใช่ไหมคะคุณผู้ชมผู้ใหญ่ก็ชอบดื่มชาเช่นเดียวกันค่ะวันนี้พวกก็นำเสนอนี่เลยชาสมุนไพรอบน้ำผึ้งจากจังหวัดลำพูนค่ะ คุณผู้ชมคะเจ้าสิ่งนี้เนี่ยโฟนรับรองเลยว่าถ้าเราซื้อไปให้เป็นของขวัญกับญาติผู้ใหญ่ก็ต้องถูกใจกันแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าเจ้าชานี่นะคะนอกจากดื่มแล้วช่วยทำให้เราสดชื่นสดใสเนี่ยเขายังมีสารต้านอนุมูลอิสระและช่วยชะลอริ้วรอยแห่งวัยด้วยค่ะเพราะว่าชาตัวนี้เนี่ยนำสมุนไพรที่ชาวบ้านเขาปลูกกันเองมาทำค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญอบน้ำผึ้งด้วยหูแต่ว่าที่เห็นมันมีหลายๆซองหลายๆสีแบบนี้เนี่ยเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยมีเจ็ดสีเจ็ดอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมเอ๊ะงั้นพี่ Bennett มาทายดีกว่าว่าสมุนไพรเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ว่าต้องทายให้ถูกสี่ข้อนะพี่ Bennett พร้อมไหม
Okay.
มือลั่นนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆอ่ะ แต่อีกนะแต่อีกนะสงกรานต์ไงพี่ Bennett นี่ไงนี่ไง ชากลิ่นน้ำผึ้งรสชาติสมุนไพรแท้และดีต่อสุขภาพทำทานง่ายๆเพียงเทน้ำร้อนและนำซองชาแช่ไว้ สามถึงห้า นาทีก็สามารถดื่มได้อย่าลืมหาซื้อให้เป็นของขวัญญาติผู้ใหญ่กันนะคะและขอปิดท้ายด้วยสมุนไพรเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอันเนี้ยทานไม่ได้นะคะนี่เลยนี่ นี่สมุนไพรแช่เท้าบัวแก้วสูตรต้นตำรับจากภูมิปัญญาไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เวลาที่โฟนยืนหรือว่าเดินนานๆนะคะคุณผู้ชมโฟนจะมีอาการปวดเมื่อยฝ่าเท้ามากๆเลยอะขนาดโฟนนะเป็นเด็กกับตัวเล็กตัวน้อยแค่เนี้ยโฟนยังปวดขนาดนี้เลยค่ะแล้วผู้ใหญ่ที่เรารักเนี่ยเขาจะมีอาการมากขนาดไหนรับรองเลยนะคะถ้าซื้อเจ้าตัวนี้ไปเนี่ยผู้ใหญ่ต้องถูกใจแน่นอนค่ะผลิตภัณฑ์นี้นะคะเขาการันตีเลยค่ะว่าใช้แล้วหยุดความเมื่อยล้าบอกลาความปวดเลยค่ะ อยากลองอ่ะ อยากลองอ่ะ โอ้ยพี่ Bennett น่ารักกับน้องจังเลยเอากะละมังมาให้น้องด้วยรู้ใช่ไหมคะว่าน้องอยากลองเฮ้ย หายงอนแล้วเหรออ่ะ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 งั้นอันเนี้ยโฟนเอาคำถามแบบง่ายๆเลยค่ะพี่ Bennett ถ้าโฟนลองแช่เท้าเนี่ยโฟนจะเอาเท้าไหนลงก่อนระหว่างเท้าซ้ายหรือว่าเท้าขวาโอเคไหม
Okay.
เฮ้ย อืมเท้าไหนดีนะเท้าไหนดีนะเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ หูยฟินมากเลยอ่ะพี่ Bennett พี่ Bennett ทายถูกนี่นาอ่าถ้าอย่างนั้นฝนให้นี่ไปเลยพี่ Bennett นี่ นี่เอาไปเลยค่ะ อ่ะแต่ว่าพี่ Bennett เท้าใหญ่อ่ะไปหากะละมังใหม่ละกันเนาะอันนี้ฝนขอนะ ฟินมากเลยค่ะคุณผู้ชมสบายสุดๆเลยอะแช่เสร็จแล้วรู้สึกเท้าเบาสบายมากอยากรีบไปซื้อให้พี่ป้านาอาทันทีเลยช่องทางการสั่งซื้อให้ไว้แล้วนะอย่าพลาดค่ะ และหกของขวัญเด็ดสำหรับญาติผู้ใหญ่ที่เรานำเสนอในวันนี้เราขอการันตีว่าดีจริงเพราะฉะนั้นวันนี้เราขอมอบตาการันตีอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีร้านเด็ดร้านดีการันตี by Bennett ให้ไปเลยค่ะ และข้อสงสัยจากทางบ้านที่มีกันมาอย่างมากมายนั้นวันนี้เราจะมาไขความกระจ่างกันค่ะคำถามของเราในวันนี้ก็คือสบู่ Bennett แบบก้อนเหลี่ยมและก้อนกลมต่างกันอย่างไร หลายคนคงสงสัยนะคะว่าทำไมสบู่ Bennett ถึงมีทั้งแบบเหลี่ยมแล้วก็แบบกลมวันนี้โฟนจะมาอธิบายให้ฟังเองค่ะเราเริ่มจากสบู่แบบก้อนสี่เหลี่ยมกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมสบู่ก้อนสี่เหลี่ยมของ Bennett จะเป็นสบู่สูตรกลีเซอรีนบริสุทธิ์ที่มีเนื้อนิ่มอ่อนโยนต่อผิวมากกว่าสบู่สูตรอื่นๆค่ะนอกจากจะอ่อนโยนแล้วยังทำให้ผิวแห้งน้อยกว่าสูตรอื่นๆอีกด้วยนะคะเพราะดีต่อผิวแบบนี้ทำให้ละลายเร็วกว่าสูตรอื่นๆค่ะ ส่วนสบู่แบบก้อนกลมจะเป็นสบู่สมุนไพรกลั่นที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยโดยมีการผสมสมุนไพรลงไปด้วยซึ่งแบบกลมนั้นเนื้อสบู่จะแข็งกว่าแบบเหลี่ยมเล็กน้อยนะคะทำให้ละลายน้ำได้ช้ากว่าแถมก้อนก็จะใหญ่กว่าทำให้ใช้ได้นานมากขึ้นค่ะ และสิ่งที่ได้รับการตอบรับดีไม่แพ้สบู่ Bennett ซี แอนด์ อี ของเรานั่นก็คือคำถามประจำท้ายรายการค่ะพี่ Bennett และคำถามของเราในวันนี้ก็คือ วันนี้พี่ Bennett โดนปะแป้งไปทั้งหมดกี่ครั้ง กี่ครั้งกี่ครั้ง ถ้ารู้คำตอบแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ แล้วก็มาตอบกันในเพจ Facebook นะคะสำหรับคนที่ตอบถูกจะได้รับ gift set สบู่ Bennett ฟรีไปเลยวู้ฝากนิยาย Bennett Love Story เรื่องย้อนหัวใจไปตามหาแม่ของลูก สนับสนุนโดยสบู่ Bennett สูตรสมุนไพรกันอโลมา หาอ่านกันได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมติดตามรายการของเราที่เราพยายามคัดสรรแต่ของดีของเด็ดมานำเสนอคุณผู้ชม แต่ของดีของเด็ดที่ไม่ต้องไปพยายามสรรหานั่นก็คือสบู่ Bennett ซี แอนด์ อี ที่ตอนนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำหรือง่ายไปกว่านั้นค่ะพี่ Bennett เราสามารถซื้อได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เบนเน็ต ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ อย่าลืมไปเลือกสูตรที่ชอบสูตรที่ใช่ แล้วกดสั่งซื้อกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้โฟนและพี่ Bennett ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ ฝากติดตามพวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย